ถึงยกของคุณพิธาหรือเปล่าคะ
คือกรณีของคุณพิธาเนี่ย ถือว่าจบอย่างเสร็จสิ้น บริบูรณ์ไปแล้ว
อืม
ผมเสียดายว่าคุณพิธาไม่ได้ฟัง
อืม
ความเป็นจริงเนี่ยนะครับวันนี้คุณพิธาเนี่ยยืนขึ้นกลางสภาอย่างสง่างาม
อืม
แล้วประกาศขอถอนตัวจากการเสนอชื่อ
ใช่
ในช่วงที่มีการอภิปรายมาตราข้อบังคับที่ สี่สิบเอ็ด
อืม
ผนวกมาตราข้อบังคับที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ที่ผมเสนอว่าการประกาศถอนตัวและยืนขึ้นเสนอคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ย นั่นคือความสง่างาม
ใช่
เพราะถ้าพรรคการเมืองเนี่ยนะครับต่างก็รู้ถึงความเป็นไปในอนาคต แน่นอนวันนี้อย่างไรสามร้อยสิบสองเสียงเนี่ย เหลือสามร้อยสิบเอ็ด นะครับวันนี้คุณพิธาหายไปอีกหนึ่งเหลือสามร้อยสิบนะ หักอาจารย์วันนอร์หักคุณพิธาเนี่ย มันไม่มีประตูอื่นใด ยกเว้นการทรยศการข้ามขั้ว
อืม
วุฒิสภาก็แสดงจุดยืนชัดเจน นั่นน่ะแหวกพงหนามมาได้เพียงแค่สิบสามเสียงเนี่ยนี่ก็เต็มกลืนแล้ว ดังนั้นเนี่ยนะครับเมื่อ นั่งรอคำวินิจฉัยและมีความคาดหวังว่าตัวเอง จะต้องโหวตกันอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ทั้งที่หาความเป็นไปได้เสียงครบสามร้อยเจ็ดสิบหกนี่ไม่เจอเลย คือถ้าการเมืองไม่อยู่บนพื้นฐานของความเป็นวิทยาศาสตร์เนี่ย แน่นอนที่สุดเนี่ยนะครับคำว่าสู้จนสุดทาง แต่ถ้าสู้อย่างมียุทธศาสตร์ยุทธวิธีเนี่ย คนก็จะแลเห็นกันว่าประสิทธิภาพและข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร ความเป็นจริงยกแรกเนี่ย มันเห็นกันอยู่แล้วว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้ ภายใต้กติกานี้ นะครับเมื่อรูปแบบเป็นแบบนี้เนี่ย และขณะเดียวกันมีกรณีที่ถูกหยิบยกใช้มาเป็นเงื่อนไขได้เนี่ยอย่างไรก็ไม่สามารถก้าวข้ามสามเจ็ดหกได้ โดยปริยาย พอเดินมาถึงจุดเนี้ยนะครับแน่นอนที่สุดคุณพิธาต้องถูกยุติการปฏิบัติหน้าที่ สามร้อยสิบหน้าขนาดนี้เนี่ยนะครับคือตัวเลขแลนสไลด์ของพรรคเพื่อไทยที่ประกาศ ที่ยังจะต้องหาอีกหกสิบหกเสียง แน่นอนที่สุดเนี่ยนะครับอาจารย์วันนอร์นัดหมายกันอีกครั้งวันที่ยี่สิบเจ็ด
ใช่
นะครับในวันศุกร์นี้ ในวันพฤหัส นะครับ
หน้า
ซึ่งนี่นะครับ แน่นอนที่สุดถ้าไม่มีการข้ามขั้วและเสนอคุณเศรษฐา
อืม
ผลลัพธ์ไม่เปลี่ยนแปลง
ใช่
เพราะว่าทั้งในซีกของหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเนี่ย เขาก็ยื่นเงื่อนไขมาอยู่แล้วว่าถ้ามีก้าวไกลเนี่ยเขาไม่มา
อืม
เช่นวุฒิสภาถ้ามีก้าวไกลเขาก็ไม่โหวตให้เหมือนเดิม ปัญหาก็คือว่าจะอยากได้แล้วทิ้งเพื่อนหรือเปล่า เหมือนเดินมาสองคนน่ะบอกจะไว้ชีวิตคุณนะแต่ว่าต้องฆ่าเพื่อนที่มาด้วยกันเสียก่อนเนี่ย
อืม อืม
ถามว่าคนเหล่านี้นะครับตัดสินใจแบบนี้จะมาเป็นผู้ปกครองประเทศ แสดงว่าคุณมีจิตใจที่เห็นแก่ตัว
อืม
นะครับและก็สามารถฆ่าเพื่อนทิ้งได้ เพียงแค่ต้องการความประสงค์จะเป็น นะครับในตำแหน่งนั้นๆเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าคุณเศรษฐาหรือพรรคเพื่อไทยเอง มีจุดยืนในลักษณะเดียวกันกับที่พรรคก้าวไกล เขาเดินทางร่วมกันมานั้นเนี่ย คุณก็แพ้เป็นแพ้ นะครับแพ้แล้วแล้วยังไง ไม่ได้แล้วยังไงแต่ว่ายังมีความเป็นมนุษย์หลงเหลืออยู่นะ บางครั้งชนะแต่ไม่มีความเป็นมนุษย์หลงเหลืออยู่ ไปกินก๋วยเตี๋ยวคนก็เฟี้ยงชามใส่หน้า มันจะมีประโยชน์อะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการข้ามขั้วเนี่ยมันจึงเป็นหนทางของการเอาตัวรอด แม้ว่านี่นะครับดูเสมือนหนึ่งว่าจะเป็นเรื่องที่ชาญฉลาด แต่ความจริงไม่ได้ชาญฉลาดอะไร เพราะว่านี่คือหลักการเอาตัวรอดขั้นพื้นฐาน เป็นนิสัยที่ใช้ไม่ได้
ผ่านช่องรูหมารอดอ่ะ
นะ ถูกต้องคือหมายความว่าคนเราเนี่ยต้องเข้าใจว่าตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ย มันต้องเป็นตำแหน่งที่มีเกียรตินะ เมื่อคุณตกลงปลงใจกันว่าแปดพรรคเนี่ยร่วมทางเดินและที่สำคัญที่มากกว่าแปดพรรคเนี่ยคือคำประกาศของคุณเองนั่นแหละว่าจับมือกับใครไม่จับมือกับใคร แน่นอนที่สุดเวลาถัดจากนี้ไปเนี่ยนะครับ ระยะเวลาเจ็ดวันเนี่ย การที่จะไปรวบรวมเสียงวุฒิสภาเพิ่ม มันก็เป็นเรื่องยาก
ใช่
การคิดที่จะดึงประชาธิปัตย์มานะครับก็ไม่ได้ง่าย
ชาติไทยพัฒนา
ก็ไม่ได้ง่ายแบบเบ็ดเสร็จนะอาจจะมาเป็นสองส่วนนะเพราะผมไม่เชื่อว่าชวนหลีกภัยเขาจะมา
ใช่
ชาติพัฒนานี่นะครับก็ต้องดูเงาอีกเงาหนึ่ง นอกจากศิลปะอาชาแล้วก็ยังมีอีกเงาหนึ่งเหมือนกันนะ
ใช่ใช่
ว่าเขาตัดจะตัดสินใจมากันหรือไม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับทุกอย่างมันไม่ได้ง่าย เพราะถ้าใครคิดว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ย นะครับจะมีความสามารถพวกเยอะอะไรเยอะ
อืม
ที่ติดคุกอยู่กับพรรคเพื่อไทยทั้งนั้นนะ
อืม
รองนายกรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีก็หนีคดี นะครับที่เหลือรองนายกสามคน รัฐมนตรีนี่นับไม่ถ้วนผู้แทนราษฎรนี่นับไม่ถ้วนนักต่อสู้ที่ไปร่วมเป็นร่วมตายเขาเนี่ย ติดคุกกันไม่หวาดไม่ไหว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าทุกกลไกนี่เขาสู้กับคำว่าระบบทักษิณมาเดิม เพียงแต่ว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยมาแรงแซงโค้งเขาก็รบกับก้าวไกลก่อนแต่มิได้หมายความว่าเขาจะดีกับคุณนะ
ใช่ ใช่
คือต้องรู้ตัวเอง
ก็ในวุฒิสภาเนี่ยผมว่ากว่าครึ่งนะที่สู้กับระบอบทักษิณเนี่ย
เกินอยู่แล้ว นะครับ ที่อยู่ในวุฒิคือคนมาไล่นะครับ
ที่สื่อไปจับสังเกตวันที่มีการประชุมสามฝ่ายแล้วก็อุ๊ยดูคุณหมอชลน่านพูดคุยสนิทสนมกับสวอะไรแบบนี้
ก็รู้จักกันทั้งนั้นคือนักการเมืองเนี่ยนะไม่ว่าวุฒิสภา หรือบรรดาสสด้วยกันเราไปเจอเนี่ยเป็นผู้แทนเนี่ยรบกันเกือบตายนั่งข้างๆเดียวก็หัวเราะเอิกเอิกอากากกันไปแซวเล่นกันไปนะครับเวทีก็ซัดกันแหลกลานในในการประชุมสภา เพราะฉะนั้นถ้าเอาอาการการ การคุยหยอกเล่นหัวของนักการเมืองเนี่ยและบอกว่าสรุปว่าเขามาเป็นพวกแล้วเนี่ยแสดงว่าไม่เข้าใจ เรากันเนี่ยนะครับในสภาฟาดฟันกันเกือบตายลงมาข้างล่างเนี่ยก็ยังแซวกันเล่นแขวะกันเล่นล้อกันเล่น นะครับเป็นเรื่องปกติ
อืม
นะครับแล้วก็ถ้าถือว่าเป็นพวกกันเนี่ยมันมันไม่ใช่แต่ว่ามันไม่ใช่การเมืองไม่ใช่เรื่องการฆ่ากันเจอกันจะต้องไปกัดคอกันเมื่อไหร่ล่ะ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับจะอ้างความเป็นสนิทความสนมนี่เข้าใจผิดเลยการเมืองมันรู้จักกันทั้งนั้นแหละ
อืม
นะครับแต่ว่าขณะเดียวกันเขาก็มีเส้นแบ่งกันอยู่ว่า ในเรื่องไหนเนี่ยครับจะตัดสินใจกันอย่างไร เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมก็วาดหวังกันว่า
อืม
นะครับพรรคเพื่อไทยซึ่งคุณอุ๊งอิ๊งบอกว่าอย่างไรต้องเป็นคุณเศรษฐาเนี่ย
ค่ะ
นะครับความจริงในสามคนเนี่ย มีคุณชัยเกษมอีกคนเนี่ย
ใช่
ถ้าเครดิตเนี่ยนะครับหน้าที่ทางการงานมาเนี่ยนะครับ
อืม
ประสบการณ์นะครับคุณชัยเกษมนี่เหนือกว่าทุกคนนะ
ใช่ใช่แล้วแล้วผมผมผมมองว่าถ้าเล่นเกมแบบนี้นะก่อนจะสลัดก้าวไกลเนี่ยเผลอๆจะเอา
เป็น
ชื่อชัยเกษมมาประโยนก่อน
แต่เนี่ยที่ที่ผมจะบอกว่าชัยเกษมเขาเป็นถึงอดีตอัยการสูงสุดนะ
อืม
คือเอามาเป็นของลองเล่นของชิมลาง
เออ
นะครับได้คือมันมันมันไม่สมควร
ใช่ใช่
นะครับที่ว่าเช่นว่าส่งคุณชัยเกษมเพื่อไม่หวังจะได้
อืม
นะครับแน่นอนที่สุดคุณชัยเกษมอาจจะไม่มีทางเลือกเป็นอย่างอื่น
เออ
นะครับเป็นแคนดิเดตเนี่ยแต่ว่าทำเพื่ออะไร เพราะว่าเขาเองเป็นถึงอัยการสูงสุดมา
อืม
ตำแหน่งสูงสุดของอัยการมานะครับเรื่องอื่นๆก็ว่ากันไปเถอะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นคุณเศรษฐาตามกำหนดการเดิมเนี่ยผลลัพธ์ไม่เปลี่ยน
อืม
แต่ว่าเนี่ยนะครับถ้าเกิดการข้ามขั้วเนี่ยอย่างที่ผมบอกอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยที่ดูว่าคนอยู่ในจำนวนระดับหนึ่งเนี่ย มันจะแตก ตัวขึ้นมานี่ครับเป็นร้อยเท่าพันเท่าหมื่นเท่าทวีคูณนะ
อืม อืม
ถ้าไม่เชื่อก็ลองดูลองข้ามขั้วและเนี่ยนะครับ การข้ามขั้วที่จะสะใจที่สุด
<laughs> สะใจด้วยนะ
คือคือคือชิบหายเลยหลังจากนั้นไป คือกรณีเนี่ยครับเสนอคุณอุ๊งอิ๊งถึงคิวคุณอุ๊งอิ๊ง
อืม
และเสร็จแล้วเนี่ยครับข้ามขั้ว ผมเชื่อว่าเขาจะโหวตให้คุณอุ๊งอิ๊งเลย
อืม
โหวตเพื่ออะไร เพื่อปิดบัญชีเนี่ยนะครับจะได้จบกันในคราวเดียวกัน
ใช่
เพราะคุณจะได้นี่นะครับไม่ได้มีโอกาสบริหารเลย
อืม
เพราะนี่นะครับทันทีที่ข้ามขั้วมาเนี่ย และเสร็จแล้วทั้งบรรดาพรรคของลุงหรือพรรคอื่นใดเนี่ยนะครับที่มีปัญหากันมาเนี่ยไปยกมือสนับสนุนเนี่ย คุณอุ๊งอิ๊งก็เป็นคนสุดท้ายของตระกูลชินแล้วนะ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นก็เป็นการถือว่าเป็นการปิด
ปิดเลย
นะครับปิดประตูปิดจ็อบจบข่าว
อืม
นะครับนี่ถ้าเดินทะเลอทะล่าเข้ามานะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ อย่าคิดว่าใครเขาไม่คิด ถ้าวันหนึ่งเดินเข้ามาติดกับเนี่ย ติดยังไงได้เพราะว่าไม่ได้บริหารอยู่แล้ว
ใช่
อืม
นะครับมีระมีระเบียบมีข้อกฎหมายอีกมากมายแต่เขาต้องการสำแดงให้เห็นเลยว่า อ๋อเป็นแบบนี้ใช่ไหม
อืม
คือหมายความว่านะครับไปโหวตให้กับสมมติได้โหวตให้พลเอกประวิตรผมว่าพลเอกประวิตรจะขอโหวตให้คุณอุ๊งอิ๊งเลย
อืม
อืม
เพราะการโหวตนี้เนี่ยนะครับคือหมายความว่าเหมือนกับการวางดอกไม้จันทร์เลย
ใช่
เพราะไอ้เรื่องกลับบ้านไม่ต้องพูดถึง เพราะว่าหลังจากนั้นในคนจะออกแห่มาขับไล่
อืม
อืม
กันทั้งบ้านทั้งเมือง เพราะฉะนั้นกรณีของคุณเศรษฐาเนี่ยผมไม่แน่ใจว่า จะเกิดปรากฏการณ์ข้ามขั้วหรือไม่เนี่ย
อืม
อืม
ถ้าเอาวันที่ยี่วันที่ยี่สิบเจ็ด ซึ่งคุณเศรษฐาจะต้องมีความรู้สึกว่าต้องตัดสินใจมาก
อืม
เพราะตัวเองเนี่ยนะครับเป็นนักลงทุนเนี่ย
เออ
นักลงทุนกำไรขาดทุนชัดเจนเป็นมันเป็นทฤษฎีหลักอยู่แล้ว
เออ
ถ้ารู้ว่าไม่ชนะเนี่ยนะครับก็เห็นตัวเลขคือหมายความว่าถ้าไม่ข้ามขั้วมันไม่มีทาง
ใช่
มีก้าวไกลอยู่วุฒิก็ไม่เทให้
อืม
เอาคะแนนมาจากไหนถึงสามร้อยเจ็ดสิบหก
ถ้าอย่างนั้นเป็นไปได้ไหมคะว่าการโหวตของเพื่อไทยเนี่ยอาจจะได้ถึงสามรอบ ก็คือรอบแรกเนี่ยอาจจะลองเทสก่อน เช่นอาจจะส่งคุณชัยเกษมมาแบบยังไม่ต้องข้ามขั้วและรอดูว่าคะแนนเป็นยังไง
อืม
หลังจากนั้นถ้าไปไม่ถึงแล้วก็ค่อยตัดสินใจ
ก็ไปไม่ถึงอยู่แล้ว
อืม
อ่าค่อยตัดสินใจอาจจะเป็นคุณเศรษฐา แล้วก็อาจจะค่อยไปนำอาจจะยังไม่ถึงข้ามขั้วอาจจะแค่แบบดึงภูมิใจไทยมาอะไรแบบเนี้ยอาจจะมี
คือ
step อะไรแบบเนี้ยค่ะ
คือภูมิใจไทยเขามา ถ้ายังมีก้าวไกลเขาก็ประกาศนี่นะครับวันนี้ก็ประกาศสดๆอยู่ว่าถ้ามีก้าวไกลเขาไม่มา
อืม
อืม
เพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในทางการเมืองก็เป็นเป็นเรื่องที่มันมีความชัดเจนอยู่แล้ว
อืม
ดังนั้นเนี่ยนะครับไม่ว่าจะลองคุณชัยเกษมถ้าคุณไม่ข้ามขั้วผลลัพธ์ก็เท่ากัน
ใช่
อืม
นะครับไม่ใช่หมายความว่า เขาจะลงให้กับคุณชัยเกษมจำนวนหนึ่งพอถึงคุณเศรษฐาจะได้เพิ่มเข้ามาแล้วจะตัดสินใจอย่างไร
อืม
ผลลัพธ์มันง่ายๆมันไม่มีอะไรสลับซับซ้อนเลยคุณจะไปเทสอะไรล่ะเพราะว่าข้อเท็จจริงเนี่ยมันตัวเลขถ้าไม่ไม่ข้ามขั้วมีก้าวไกลมันก็ได้ตัวเลขนี้
อืม
แต่ว่าถ้าถ้าข้ามขั้วเนี่ยมันก็มีตัวเลขบวกแต่ถึงคิวคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย
ไม่มันมีคำ
จะมีการแหกคิวแหกคิวนะ
เออ ใช่มันมีคำขาดไปแล้วว่าว่าถ้ามีก้าวไกลเนี่ย สวเขาไม่ให้นี่เป็นคำขาดไปแล้วนะต้องถือว่าเป็นคำขาดแล้วนะถ้ายังมีก้าวไกลอยู่เขาไม่ให้
อืม อืม
พรรคร่วมอื่นเนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจนว่าเป็นคำขาดเหมือนกันว่าถ้ามีก้าวไกลเขาก็ไม่ให้ ฉะนั้นถ้าคุณเสนอ
อืม
คุณชัยเกษมเนี่ยคุณก็หลอกประชาชนเอามาเล่นเกมเอามาเชื่อชัยเกษมโชว์อย่างนั้นนะ
อืม
เพื่อหาเรื่องเหตุผลในการดีดก้าวไกลอีกครั้งหนึ่ง
คือคือคือเสนอชัยเกษมเพื่อจะขอเวลาทำงานต่อ
อืม
แต่ว่าทำงานก็มันก็คือคำตอบอยู่แล้วว่าทำงานอะไร
ใช่
นะครับเพราะเราต้องยอมรับความเป็นจริงว่าสวเขาก็มีที่มาที่ไป
อืม
นะครับเพียงแต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่าก้าวไกลมาแรงแซงโค้งอ่ะ
อืม
ความจริงเนี่ยนะครับหน้าคุณเศรษฐาหน้าคุณชัยเกษมหน้าคุณอุ๊งอิ๊งก็คือหน้านายกทักษิณนั่นแหละ
อืม
มันไม่มีอะไรต่างกัน
แต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่าตัดสูตรที่จะมีลุงออก เอาเป็นเฉพาะในส่วนของที่เรียกว่าเป็นนักการเมืองจริงๆแม้จะข้ามขั้วก็ตามก็น่าจะได้เกินกึ่งหนึ่งของสภาแต่ถ้าจะให้ถึงสามเจ็ดหกก็คือเหมือนให้ก้าวไกลเนี่ยมาโหวตช่วยอันนี้มันจะพอเป็นไปได้ไหม
มันมีที่ไหนมันไม่ไม่สูตรนี้ไม่คิดเอาเปรียบก้าวไกลเขาหน่อย คือข้อเสนอคุณเสรีพิสุทธิ์เนี่ยหรือว่าข้อเสนอคนอื่นนั้น ผมผมเองก็ไม่แฟร์กับก้าวไกลเขาเหมือนกันนะ
ใช่
เขาได้ที่หนึ่งมาต้องโหวตส่งเสร็จแล้วกลับไปเป็นฝ่ายค้าน
อืม
นี่ประเทศนี้มันไม่มีกติกานี้นะการเมืองเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นโลกสวยหรือโลกไม่สวยเนี่ย ค้านคือค้านนะมันจะมาโหวตเสร็จแล้วกลับไปเป็นฝ่ายค้านเนี่ย
อืม
มันเคยมีกันที่ไหนบ้าง นะครับแต่ว่าพูดกันได้
อืม
พูดได้
อืม
นะครับ
พูดได้
พูดพูดได้
เออ
แต่ว่าในทางปฏิบัติมันเป็นไปได้ เพราะว่าก้าวไกลเขาก็มีความรู้สึกเขาถูกทิ้ง
อืม
อืม
นะครับพูดง่ายๆว่า
อืม
เขาก็ต้องแบกความหวังกับบรรดาด้อมส้มเขาทั้งหลายเหมือนกันไปเล่นการเมืองเนี่ยไปตีโง่ซ้ำตีโง่ซากเนี่ย
อืม
เสียตำแหน่งประธานสภาเสียนายก และตอนนี้กำลังจะไปโง่บ้าเข้าไปอีกเนี่ย
อืม
ใช่
นะครับพวกนี้ก็กินข้าวกันทุกคนนะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยไอ้สูตรนี้ไม่มีทางที่จะเป็นไปได้ ดังนั้นพอมีก้าวไกลภูมิใจไทยเขาไม่มา
อืม
นะครับแม้ว่ายังไม่มีลุงนะแต่ภูมิใจไทยกับก้าวไกลเนี่ยเขาประกาศกันชัดเจน
ใช่ใช่
นะครับคุณอนุทินวันนี้ก็ยังประกาศ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรสลับซับซ้อนประชาธิปัตย์ดูเหมือนง่ายนะแต่ดูคุณชวนก่อนก็ไม่หมูนะผมจะบอกให้
แต่ยาก เออ ใช่ใช่
อืม
แม้ว่านี่นะครับสสอาจจะเป็นสองส่วนแต่ว่ามาไม่ครบ
อืม
อืม
ชาติไทยพัฒนาดูง่ายอ่ะ นะครับนี่ไม่นับรวมไทยสร้างชาตินี่หาความเป็นไปได้ยากเลย
เออช่วงหลังก็เหมือนจะมีข่าวว่าอาจจะมีการ ถ้าเกิดมีการจัดตั้งรัฐบาลได้อาจจะย้ายไปอยู่ภูมิใจไทยอะไรแบบนี้
มันไม่ง่ายหรอกคือวันต้องดูว่าโทษทีต้องดูว่าวันเนี้ยวันนี้ก้าวไกลโดนอะไรบ้างก้าวไกลโดนองค์กรอิสระด้วยนะ ฉะนั้นทุกเครื่องมือเนี่ยที่ก้าวไกลเขาโดนเนี่ย เพื่อไทยมีบัญชีอยู่ในนั้นหมดนะ
คือเพื่อไทยคดีในกกตเนี่ย
เออ
ยังมีเรื่องร้องการยุบพรรค นะครับนี่ไม่นับพรรคอื่นๆก็มีอยู่เฉกเช่นเดียวกัน
อืม
นะครับภูมิใจไทยก็มีปัญหาอีกอย่างหนึ่ง
อืม
อืม
นะครับพลังประชารัฐก็ถูกคำร้องเนี่ยนะครับ
ใช่
อ่า
รวมไทยสร้างชาติก็มี
ก็มีเออ
อืม
ทีนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่สำคัญณขนาดนี้เนี่ยที่ผมพยายามอธิบายมาหลายวันว่า หนึ่งคุณต้องเลิกคิด ที่จะข้ามขั้วเพื่อรวบรวมตัวเลข หน้าที่ที่จะรวบรวมได้คือรวบรวมความชอบธรรมความถูกต้อง เมื่อวันนี้เนี่ยนะครับเดินมาติดกับแล้วเนี่ย สามร้อยสิบสองกับหนึ่งร้อยแปดสิบแปดและสองร้อยห้าสิบเนี่ย
อืม
ในซีกทั้งหนึ่งแปดแปดและสามร้อยสิบสองไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้แม้แต่ฝากฝั่งเดียว
อืม
คุณไปหาเสียงคุณแบ่งข้างมาสับเสร็จก็ไม่มีใครไปบังคับคุณว่าให้ประกาศเนี่ยเขาก็แค่ตั้งคำถามนะ
อืม
เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกก็ต้องยอมรับความเป็นจริง
อืม
ตันก็คือตัน
อืม
แต่ว่าไม่ได้ฆ่าเพื่อนเพื่อจะเข้าไปเป็นนายกเพื่อเอาเป็นตัวรอดเนี่ยมันจะมันมันไปไม่ได้มันปกครองไม่ได้มันพัง
ค่ะ
ตั้งแต่วันแรก เราจึงบอกว่าอย่าไปคิดสมการให้มันเมื่อยตุ้มเลย
อืม
เพราะว่าสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดก็บริหารประเทศได้ที่ไหนอะจะตั้งรัฐบาลพรรคเดียวอะเพราะฉะนั้นต้องมองข้ามว่าเมื่อประชาชนเลือกมาในลักษณะอย่างนี้เนี่ย
อืม อืม
อย่าอย่าอย่านะครับอย่าไปทำเปลี่ยนแปลงสมการทางการเมืองใหม่
อืม
เพราะเท่ากับคุณไปหักประชาชนไม่ใช่หักแปดพรรคกันเองหักแปดพรรคนี่กระจอกหรอกนะครับหักกันเองก็ว่ากันไป
อืม อืม
ระหว่างทางแต่ว่าคุณหักกับประชาชนเพราะว่าทันทีที่คุณข้ามขั้วม็อบก็เต็มท้องถนน
อืม
พอเต็มท้องถนนเนี่ยนะครับก็ อดไม่ได้พูดหนึ่งหนึ่งสองประชาชนอีกฝากฝั่งหนึ่งเขาก็ออกมา
อืม
แล้วเสร็จแล้วพอทำท่าจะปะทะกันใครออกมาล่ะ
อืม
คือการเมืองกระดานมันก็เห็นกันอยู่แล้ว
ใช่
เราจึงบอกว่าวันนี้ก็ ให้มันตันสิ
อืม
อืม
สามร้อยสิบสองคุณก็อย่าตระบัดสัตย์ก็ประกาศกับประชาชนว่าอย่างไรคุณก็ดำรงตนอยู่อย่างนั้น
อืม
อืม
หนึ่งแปดแปดก็ยืน
อืม
นะครับวุฒิสภาไม่ให้ใครก็ไม่ต้องให้ใคร
อืม
อืม
นะครับและประชุมเพื่อหาทางออกกันเอาทางเนี้ยปัญหาอยู่ตรงไหนก็ว่าทั้งนั้น
อืม
ยังไม่ต้องคุยเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ก็วางมือแล้วนะ
อืม
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ อะไรที่มันเป็นปัญหาเช่นกฎกติการัฐธรรมนูญเป็นปัญหา
อืม
ก็จัดการรัฐธรรมนูญความเหลื่อมล้ำเรื่องพลังงาน
ก็ก็คุยได้หมดเลยคุยได้หมดเลย
เรื่องที่ดิน เรื่องทรัพยากรของชาติ
อืมอืม
นะครับเรื่องทุกทุกเรื่องที่เป็นปัญหาหยิบยกมาเป็นวาระแห่งชาติกัน
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้ข้อตกลงอันนี้นะครับหนึ่ง ถ้าเร่งจัดตั้งรัฐบาลจะถูกกวาดทั้งกระดานและถูกยึดอำนาจ
อืม
เพราะประชาชนออกมาและปะทะกัน
อืม
นี่มองอย่างนี้ ถ้าผิดถ้าผิดคำพูดไม่ซื่อสัตย์โกหกเพื่อชาติเสียสัตย์เพื่อชาติไปดูเหตุการณ์พฤษภาสามห้า
อืม
ค่ะ
ถ้าตั้งรัฐบาลแบบไม่ชอบธรรมไปดูเหตุการณ์ปีห้าสองห้าสาม
อืม
อืม
ถ้าทำเรื่องแบบไม่ชอบธรรมสุดขั้วเลยไปดูเหตุการณ์แบบปีห้าเจ็ด สามอันนี่คือโมเดลสามอันที่คุณกำลังเกิดขึ้นในขณะนี้
นะ แต่ว่านักการเมืองเนี่ยบางที
อืม
นะครับมักจะไม่จำในสิ่งที่มันได้สร้างความเสียหายมา
อืม
ยังเข้าใจว่ามันอยู่แค่ตัวเลขอย่างเดียว
อืม
ถ้าตัวเลขอย่างเดียวนี่มันก็สลับขั้วไงมันง่ายไงแต่คุณไม่มีความชอบธรรมที่จะไปเป็นผู้ปกครองตามที่เหตุการณ์ที่พี่นกเขาบอกว่าในแต่ละเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้น
ใช่ อืม
อืม
เพราะฉะนั้นขณะนี้ก็ต้องยอมรับความจริงควรรักษาสัจจะไหม
อืม
สัจจะเท่านั้นนะที่จะลดการนองเลือดที่จะลดเลือดนองท้องช้างที่จะไม่มีการรัฐประหารความจริงเราอาจจะเสียเวลานับเดือนนะ
อืม
อืม
แต่ในนะครับถ้าดื้อดึงนะครับย้ายขั้วสลับข้างเราจะเสียเวลาอีกหลายปี
ใช่
อาจจะเก้าปีรอบสองนะ
อืม
ใช่ใช่
อืม
เพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดวันนี้ที่อยากจะบอกตั้งแต่พรรคก้าวไกลเพื่อไทยนะ คุณทั้งคู่อาจจะหยุดวิกฤตชาติได้
อืม
ก็คือหมายความว่าอย่างที่ผมว่าก้าวไกลก็เพื่อไทยไปไหนไปด้วย
อืม
อืม
นะครับและขณะเดียวกันถ้าพรรคเพื่อไทยข้ามขั้วเนี่ยนะครับทิ้งก้าวไกลไปเมื่อไหร่ไปข้ามขั้วเนี่ย
อืม
คุณจะเจอการย้อนสอนที่เจ็บปวดที่สุดไม่ว่าจากประชาชน
และอีกฝั่งหนึ่งชอบทำทันทีชอบทำเลยนะ
อีก อีกฝั่งหนึ่งก็ชอบทำ
เออ
อืม
และถ้าเขาเห็นเลยนะครับว่า ว่าคุณทำอย่างนี้เนี่ยนะครับเขาโหวตให้เลยเอา
อืม
อืมอืม
ถึงคราวคุณอุ๊งอิ๊งนะ
อืม
เศรษฐาก็ยังไม่โหวตให้หรอก
อืม ค่ะ
แต่เป็นการโหวตฆ่า
ใช่
เป็นการปิดฉากตระกูลชินในทางการเมือง
อืม
เพราะประชาชนทิ้งแล้วเพราะคุณข้ามขั้ว
อืม
ใช่
แล้วคนที่นะครับที่คุณประกาศเนี่ยครับไม่จับมือเป็นปฏิปักษ์กันมายาวนาน
อืม อืม
โหวตให้คุณทั้งหมด
อืม
นะครับผมว่ายังไม่ได้ทันโปรดเกล้า
อืม
คนก็เต็มท้องถนนกันแล้ว
ใช่
อืม
บ้านเมืองเนี่ยมันจะไปไม่ได้
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นคิดเป็นแบบนี้เชิญ
อืม
นะครับไม่ไม่ต้องเชื่อนะครับเอาเลย
อืม อืม อืม
นะครับไม่มีใครกลัวว่าการเป็นรัฐบาลแบบนี้เนี่ยมันจะมีความน่ากลัวอะไร
อืม
คุณเป็นรัฐบาลแบบนี้คุณไม่ได้เป็นไอ้นี่ยังมีร่องรอยเยอะนะเงื่อนไขของการจะจะทูลเกล้านี่ยังมีปัญหาอีกหลายคนนะ
ใช่ใช่ยังมียังมียังมีเออ
ยังมีปัญหาหลายคนนะครับตามข้อบังคับตามระเบียบนะ
ว่าเออไว้ไว้ไว้ค่อยเอาระเบียบมาเล่าให้ฟังไม่ไว้ใกล้เวลา
อ่า ไอ้ไอ้ที่คิดอยากเป็นบางคนไม่เข้าคุณสมบัติเลย
เออ
นะครับเพียงแต่ว่ามันยังเดินทางกันไปไม่ถึงแต่นั้นเอง
ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดวันนี้อย่างที่ผมบอกว่า ทั้งประชาชนเองต้องมีจิตใจที่เป็นธรรม
อืม
ผมเนี่ยนะครับปกติเคยเลือกนี่นะครับเลือกพรรคการเมืองมาทุกครั้งเนี่ยที่ผมบอกเมื่อวานเนี่ย แต่มาครั้งนี้เป็นครั้งเดียวที่ผมไม่เลือกใคร
อืม
ไปใช้สิทธิ์ที่ไม่เลือกใครเพราะอย่างน้อยจิตใจเราก็จะเป็นธรรมเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
นะครับก็คือหมายความว่าเราจะวิพากษ์วิจารณ์ใคร
เออ อืม
เราก็วิพากษ์วิจารณ์ได้อย่างเต็มปาก
ผมยังถือหลักปฏิบัตินี้เลย
ได้อย่างครบถ้วน พี่เขานี่ถือถือสิทธิ์นี้มายาวนานแล้วนี่ผมเพิ่งครั้งแรกเพราะว่าถ้าผมเลือกใครแสดงว่าจิตใจผมเนี่ยมันมันมันไม่จิตใจเป็นธรรมวิพากษ์วิจารณ์
ใช่ใช่เวลาจะวิพากษ์วิจารณ์มันมันเออ
เรามีผลประโยชน์เกี่ยวข้องก็คือใจเรา
คนนอกไม่รู้แต่ใจเนี่ยมันไม่ได้
ใจใจเรามันรู้
อืม
นะครับวันนี้เหมือนกัน หลายคนบอกว่าอคติกับพรรคเพื่อไทยผมไม่ได้อคติเลย
อืม
เพียงแต่ไม่ต้องการให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยเดินด้วยแนวทางอย่างนี้
อื
อืม
เพราะเดินแนวทางอย่างนี้เนี่ยมันจะเกิดเนี่ยนะครับ มิกสัญญีกลียุคที่เขาบอกอ่ะมันจะนำพาไปสู่หลากหลายเหตุการณ์มากและคุณเอาไม่อยู่
อืม อืม
และวิธีที่เขาจัดการคุณง่ายๆคือเอาตามความอยากคุณเลย
อืม
อืม
นะครับนั่นก็คือหมายความว่าพอถึงคิวคุณอุ๊งอิ๊งใช่ไหม
อืม
ประกาศย้ายขั้วเต็มตัวแล้วเนี่ยโอ้โหคนด่าแม่กันทั้งเมืองโหวตให้เลย
อืม
และไม่ได้เป็นโหวตโหวตให้
อืม
มีชื่อไม่เป็นนายกแต่ไม่ได้บริหารสักวันเดียว นะครับนั่นเป็นการปิดฉากอย่างสมบูรณ์ที่สุด
อืม
อืม
จบข่าวบริบูรณ์
อืม
นะครับ
ไปย้อนดู
เอากัน
ค่ะ
เราเคยพูดแล้วนะว่าถ้าทำอะไรบางเรื่องนอกจากไม่ได้กลับแล้วยังมีคนไหนเดินตามออกไปอีกด้วย
อ่าไอ้นี่สถานการณ์กำลังเดินไปถึงขนาดนี้แต่ว่าเราในนั่งภายนอกเวลาที่ผมก็แปลกใจเหมือนกันคนคิดสูตรนู่นสูตรนี่
ระวังให้ดี
อ่า
ผมบอกว่ามันมันเอาสูตรไม่ได้ นะครับมันต้องใจแข็งสินะครับเหมือนเหมือนเทวารักษ์กับคนตัดฟืนน่ะถ้าขวานเหล็กก็ต้องขวานเหล็กถ้าขวานทองขวานเงินมันไม่ใช่ไง
อืม
อืม
นะครับของจริงๆนะครับก็ขวานของตัวเองมันเป็นขวานเหล็กก็คือขวานเหล็ก
ใช่
อืม
ฉันใดก็ฉันนั้นรับปากกับประชาชนมาอย่างไร ก็ต้องทำตามนั้นไม่ได้เป็นก็คือไม่ได้เป็น
อืม
พิธาไม่ได้เป็นยังไงเศรษฐาก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้น
ใช่
อืม
อุ๊งอิ๊งก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นชัยเกษมก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นมันก็ยืนให้เห็นดูดิ่ประชาชนเขาจะยอมรับนับถือ
ใช
คุณจะเป็นผู้นำประเทศท่ามกลางการสาปแช่งก็ได้ยังไง
อืม
อืม อ่ะ
อ่ะ
คือเท่า
พรุ่งพรุ่งนี้ขอหกโมงหกโมงเย็นเนาะหกโมงเย็น
ได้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 เพราะเดี๋ยววันนี้พี่ตู่ต้องอีกรายการนึงอีก
ได้ค่ะ
อีกอีกอีกสอง
ช่วงนี้ อีกรายการ
คือเท่าที่ฟังทั้งสองท่านแล้วเนี่ยก็คืออยากจะให้เหล่านักการเมืองแหละนะคะ กลับไปคิดว่าสิ่งที่คุณกำลังจะตัดสินใจทำอยู่เนี่ยนำมันมันจะนำไปสู่เหตุการณ์ เรียกว่ามิกสัญญีได้หรือไม่ ก็ย้อนอย่างทนายนกเขายกตัวอย่างเหตุการณ์พฤษภาสามห้าหรือพฤษภาเลือดปีห้าสามหรือแม้แต่กระทั่งเหตุการณ์ในปีห้าเจ็ดส่วนทางคุณจตุพรเองเนี่ยก็อยากจะย้ำว่าแต่ละฝ่ายก็ต้องยึดหลักการของตัวเองสามร้อยสิบสองตอนนี้เหลือสามร้อยสิบแล้วเนี่ยก็ตรงเหนียวอยู่ตรงนี้หนึ่งร้อยแปดสิบแปดอยู่ตรงนี้สองร้อยห้าสิบอยู่ตรงนี้
ก็เป็นคะแนนแลนสไลด์ของพรรคเพื่อไทยแล้วสามร้อยสิบ
อืม
อืม
เสียงนี่
อืม
ก็สามสี่เรื่องเนี่ยมันก็ตรงกับสามสี่เหตุการณ์แบบเป๊ะๆแต่มันมาเกิดในปีเดียวกันเนี่ย
อืม
อ่า
อืม
อย่าไปคิดวิปริตข้ามขั้วแล้วมันก็จะนำมาสู่เหตุการณ์ความรุนแรงขึ้นอีกนองเลือดกันอีกนะคะพอถึงจุดที่มันตันจริงๆแล้วเราก็มาหาทางออกร่วมกันถูก
โอเค
ทุกๆครับคือส่วนส่วนในวิธีเนี่ยจับมือข้ามขั้วและก้าวไกลเข้าไปเอง
ไหมคะ อืม
อืม
เหมือนเหมือนผู้ชายพาผู้หญิงอีกคนหนึ่งเข้ามาในบ้าน
ใช่ใช่
ให้อีกคนหนึ่งทนไม่ได้
อืม
คืออย่าคิดวิธีนี้มันมันจะยิ่งเป็นปัญหา
อืมวันนี้หมดเวลานะคะต้องขอขอบพระคุณทั้งสองท่านขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
คุณจตุพร
สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
พรหมพันธ์คุณ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นิธร ล้ำเหลือนะคะดิฉันพุทธิดาชนกลุ่มพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้ สิบแปดนาฬิกานะคะวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ